ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทนายเดชาเผยทนายตั้มเนี่ยสับขาหลอกให้การปมเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเชื่อมีหมัดเด็ดนะครับที่จะต่อสู้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับคำให้การของทนายตั้มกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับคำให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับคนละเรื่องกันก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับคนฉลาดนะครับเขาจะไม่เอาข้อมูลต่างๆออกมาให้สื่อหรอกครับการให้สัมภาษณ์สื่อสื่อเพียงแค่ต้องการเอาข่าวไปตีไปทำอะไรนะครับเพื่อเสนอนำเสนอข่าวแต่การต่อสู้ในคดีนะครับต้องต่อสู้ในชั้นสอบสวนและในชั้นศาลไม่มีใครเอาออกมาพูดให้กับสื่อได้รับรู้หรอกครับทนายเดชาเผยทนายตั้มเนี่ยสับขาหลอกให้การปมเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านเชื่อมีการวางแผนแต่แรกหวังเหวี่ยงเบนประเด็นเชื่อคดีนี้ทนายตั้มมีหมัดเด็ดที่จะต่อสู้เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าเจ็ดที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือว่าทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้ให้สัมภาษณ์สื่อถึงกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มและนางปทิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดีหลอกนางสาวจตุพรอุบลโรจน์หรือว่าเจ๊อ้อยให้ลงทุนกับธุรกิจหวยออนไลน์เจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท ทนายเดชาเปิดเผยว่าเมื่อเช้านะครับตนมีโอกาสได้มีการพูดคุยกับนายสายหยุดนะครับเพ็งบุญชูนะครับที่เป็นทนายฟาร์มของทนายตั้มและภรรยาโดยทนายสายหยุดยืนยันว่าทนายตั้มไม่ได้ให้การกับตำรวจเหมือนกับที่พูดในรายการหรือตามที่สื่อออกไปก่อนหน้านี้ที่เคยกล่าวว่าได้เงินมาด้วยความเสน่หานะครับโดยทนายตั้มให้การกับตำรวจในลักษณะว่าได้รับเงินจากผู้เสียหายเพื่อไปลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจหวยออนไลน์และมาทำเพียงคนเดียวไม่ได้ร่วมทุนกับผู้เสียหายซึ่งทางทนายตั้มวางแผนมาไว้นานแล้วโดยขณะที่ทางทนายตั้มถูกจับกุมตัวนะครับทนายสายหยุดเองก็เตรียมคำให้การของทนายตั้มที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ส่งให้พนักงานสอบสวนหลังจากพนักงานสอบสวนฟังคำให้การเสร็จนะครับตัวทนายตั้มเองก็เซ็นชื่อเท่านั้นเองซึ่งทางทนายตั้มและทนายสายหยุดเองก็มั่นใจว่าจะหลุดคดีนี้ส่วนที่ไปออกสื่อหรือรายการต่างๆจะเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ต้องมาดูกันว่าผู้ใดเป็นคนเผยแพร่และขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนเพราะศาลจะใช้ข้อมูลสำนวนจากตำรวจเท่านั้นและใช้คำให้การในชั้นศาลเพียงเท่านั้น ส่วนที่มองว่าคำพูดของทนายตั้มกลับไปกลับมาไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยนั้นก็ถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การอย่างไรก็ได้ซึ่งศาลจะเอาคำให้การในสำนวนไปชั่งน้ำหนักว่าคำให้การของพยานหรือฝ่ายโจทก์ผู้ใดมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันเมื่อถามว่าสิ่งที่ทนายตั้มให้การกับตำรวจขัดแย้งกับที่พูดในรายการจะทำให้กระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวเองหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าตัวของทนายตั้มไม่ได้คำนึงถึงอะไรคำนึงแต่เพียงแค่ว่าผลของคดีเท่านั้นว่าจะรอดหรือไม่และส่วนที่จะมองว่าเป็นการเพียงพล้ำในการต่อสู้คดีหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องคิดได้แต่ตัวของทนายตั้มวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะทนายตั้มไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรก็พูดแต่ต้องเตรียมก่อนที่จะพูดเอาไว้แล้ว ส่วนกลุ่มไลน์ของทีมทนายเอ็ดเวนเจอร์นะครับแสดงความเป็นห่วงทนายตั้มหลังมีกระแสข่าว เจ็ดสิบเอ็ด ล้านออกไปหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าทุกคนแสดงความเป็นห่วงแต่ทนายตั้มพิมพ์เข้าไปในกลุ่มว่าไม่ต้องห่วงผมรอดแน่คดีใหญ่กว่านี้ผมก็ผ่านมาแล้วและจะผ่านไปได้เหมือนกับทุกคดีที่ผ่านมาเพราะในเรื่องของข้อกฎหมายทนายตั้มเป็นคนที่ผิวและรู้ข้อกฎหมายเป็นอย่างดีและหากรู้ว่าประวัติของทนายตั้มก็รอดมาได้หลายคดีและคดีไม่เคยขึ้นสู่ศาลได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนทุกครั้งตนยืนยันว่าความสัมพันธ์ในกลุ่มทนายเอ็ดเวนเจอร์ยังรักกันดีเหมือนเดิมและแค่ไม่มีใครออกมาแสดงความคิดเห็นเนื่องจากกลัวทัวร์ลงก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับจากนะครับทนายคลายทุกข์หรือว่าทนายเดชาที่ออกมาให้ข้อมูลครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ